เรือนนี้เป็นสามลานเยอรมันนะฮะครับตู้ไทย ครับ หนักๆเลยครับไม้หนาๆหนักๆครับ ครับ พวกระยะอะไรพวกนี้ยังครบถ้วนอยู่ฮะครับไม่แตกหัก กระจกหน้าโค้งนะ8ค้อน8แส้หน้าประมาณ9นิ้วครึ่งประมาณ ครับกระจกล่างสกรีนเดิม 8ค้อน8แส้ฮะตีเพลงเวสต์มินสเตอร์ทุก15ทีแล้วก็ ตรงนี้มีปุ่มเปิดปิดเสียงได้แต่เราก็ถ้าเปิดเสียงก็คือเป็นอย่างนี้ถ้าปิดก็มาทางนี้ครับผมเป็นสลักเลื่อน ครับ ฟังเสียงนะ เลขนูนเงินนะฮะตุ้มเงิน ครับ ตู้ไทยหนาๆหนักๆครับ เต็มชั่วโมงนะ ครับ เสียงดังกังวานไพเราะเพราะพริ้งครับ ตู้ไซส์ขนาดใหญ่ฮะครับผมตู้ไทย